สวัสดีครับอยู่กับพีทเพชรยนต์เช่นเคยนะวันนี้นะเข้ามาแล้วนะครับนะรถที่ผมรอคอยนะขายดีแล้วก็คุ้มค่ามากนะครับถ้าเป็นมือสองนะมือหนึ่งก็คุ้มค่าแล้วนะครับกับออปชั่นเขานะกับออปชั่นที่ได้แล้วก็กับปีรถที่ได้นะครับยิ่งเป็นมือสองนี่ยิ่งคุ้มค่าหนักนะวันนี้ เสนอนะครับ นิสสันนาวาร่า NP 300 ตัวนี้เป็น double cab นะครับ double cab นะเกียร์ manual นะปี 18 ด้วยตัวนี้นะครับไม่ใช้งานมาเพียงแค่ 50,000 นะถือว่าคุ้มค่ามากกับราคาที่เปิดเพียงแค่ 495,000 บาทนะครับณวันนี้เพิ่งเข้ามานะครับสภาพก็ อย่างที่เห็นนะขับตากฝนมาลุยฝนมาโคลนเลอะหน่อยยังไม่ได้ล้างเลยนะครับรับเข้ามาก็ขับมา ทำรีวิวให้ดูก่อนนะครับ ให้สบายใจนะครับ FC ของเพชรยนต์จะได้สบายใจว่ารถก่อนที่จะนำไปชงนะก่อนที่นำไปล้างเนี่ย นะสภาพเป็นยังไงบ้างนะมีตำหนิตรงไหนให้เห็นกันนะครับ คันนี้ ต้องบอกออปชั่นก่อนนะครับตัวนี้เป็นตัวท็อปนะครับ EL นะ 2.5 VS Turbo 163 แรงม้าหรือว่าตัวโฉม D23 นะครับก็ รูปลักษณ์กระจังหน้านะครับก็ถือว่า minor change แล้วนะครับดุดันนะตามสไตล์รถ ที่ส่งขายต่างประเทศด้วยนะครับนะบ้านเราก็ อาจจะไม่ค่อยนิยมเท่าไหร่ป้ายแดงนะแต่เมืองนอกนี่ต้องบอกว่า เป็น ตัวที่ขายดีเลยนะครับดุๆแบบนี้แหละนะครับกระจังหน้าโครเมียมขนาดใหญ่ไฟโปรเจคเตอร์ นะถือว่าออปชั่นครบนะถ้ามองว่ารถในเกรดเดียวกันนะครับเป็นรถ mid-size truck เนี่ยเกรดเดียวกันนี่ก็ถือว่าให้ออปชั่นครบมาก นะ รูปทรงนะครับออกแนวดุ ออกแนวลุยๆหน่อยนะครับเป็นลุคสไตล์ผู้ใหญ่ นะครับไม่ใช่รถซิ่งตามท้องถนนแล้วนะครับถ้าใครที่เล่น นิสสันนาวาร่าเนี่ยก็จะรู้นะครับเป็นลุคแบบว่าเอกลักษณ์คือ ให้มองภาพลักษณ์เป็นผู้ใหญ่ขึ้นนะครับเป็นรถทำมาหากินได้เป็นรถครอบครัวได้นะครับ ระบบดิสเบรกหน้าดัมเบรกหลังนะตัวนี้นะครับมาพร้อมยางก็ปี 18 แล้วคู่ตัวรถนะครับแม็กก็ทำให้ดูเด่นสวยงามขึ้นก็เป็นลายใหม่ก็เป็น สี two-tone แล้ว นะครับ สภาพก็ประมาณ 80% นะครับยาง นะก็ยังใช้ได้อีกนานอยู่ นะครับออปชั่นที่ได้เยอะนะครับที่ผมกล่าวว่าทำไมรถรุ่นนี้มันคุ้มค่านะครับในราคาไม่ถึง 500,000 เนี่ยออปชั่นนะครับกล้องรอบคันเลย นะครับนะไฟหน้าโปรเจคเตอร์เป็น LED ไฟเลี้ยว LED ที่กระจกข้างกระจกมองข้างเป็นโครเมียมแล้วก็ยังได้กล้องนะครับเป็น Around View Monitor นะครับตัวนี้และที่สำคัญนะปี 18 เนี่ยไม่แค่ 50,000 นะครับเป็นรถบ้านแบบสภาพยังดูดีดูสวยงาม นะกุญแจนะครับเป็นแบบปุ่ม keyless นะเป็นแบบนี้นะเป็น push start ด้วยนะครับเบ้าลงเบ้ารอยกาวรอยกันรอยเนี่ยมีตรงรุ่นนะครับ ภายในสวยงามสะอาดนะครับตัวนี้ได้เบาะเป็นเบาะคล้ายๆเป็นกำมะหยี่นะเป็นกำมะหยี่หรือว่า Alcantara นะครับดูดีดูสวยงามเลยนะถ้าใครมองหาความคุ้มค่านะครับไม่ควรพลาดเลยสำหรับนิสสันคันนี้นะครับ ให้ดูก่อนเดี๋ยวผมพาขึ้นนั่งดูก่อนนะครับ พวงมาลัยก็ปรับสูงต่ำได้นะครับมี ปุ่ม control หรือว่า multifunction เนี่ย นะครับ control ในเรื่องของจอ เครื่องเสียงในเรื่องของ เอเวอเรสต์รถต่างๆแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นในเรื่องของ cruise control นะครับ option นะในส่วนนี้ก็จะเป็นในเรื่อง trip A trip B แล้วก็ ปรับแสงสว่างของเรือนไมล์หน้าจอหน้าปัดเรียกไมล์นะครับเปิดฝาถังก็อยู่ตรงนี้นะครับสำหรับตัวนี้นะไล่ออกมาก็พวกนี้กระจกไฟฟ้านะครับ auto ฝั่งคนขับ แล้วก็ล็อกกระจก central lock มี ก็ปกติของตัว option ครบๆนะครับจะมีไม่ว่าจะเป็นปรับพับกระจกไฟฟ้าเนี่ยมีหมดเลย นะครับ ไล่กันมาข้างนี้ก่อนนะครับ ตากล้องเห็นไหมนะครับ จอนะครับตัวนี้เป็นจอสัมผัสนะครับขนาดไม่เล็กไม่ใหญ่มากนะครับก็อยู่ประมาณ8นิ้ว9นิ้วได้นะครับประมาณนี้แหละนะครับแอร์ auto นะครับที่ติดรถมานะให้มาแบบดีเลยนะ เป็น ของ Kenwood นะครับเห็นไหม control ผ่านตรงนี้ได้เลยสบายๆบรรยากาศฝนตกหน่อยนะครับเสียงอาจจะอื้ออึงนะ ก็เล่นได้นะครับ CD MP3 FM AM นะครับในส่วนของกล้องจะอยู่ตรงนี้นะครับเป็นกล้อง Around View นะครับกล้องถอยกล้อง Around View ก็ได้ option มาค่อนข้างเต็มนะครับในราคาประมาณนี้นะครับถือว่าถูกสุดในคลาสในรุ่นแล้วนะครับ นะได้ option ครบมาแล้วก็ตัวกระจก มองหลังนี่ก็ตัดแสงแบบ auto นะครับ นะให้มาก็ดีนะครับเพราะเป็นรถขนาดใหญ่จะได้ระวังช่วยกันนะครับเรามีทั้งภาพทั้งเสียงให้ดูก็โอเค นะครับ การออกแบบของนิสสันรุ่นนี้ค่อนข้างที่จะหรูหราขึ้นมานะครับค่อนข้างที่หรูหรา นะตอบโจทย์ในเรื่องของการใช้งานนะถ้ามองในเรื่องของความคุ้มค่าต้องมองว่า option ได้ครบ และก็ราคาถูกนะครับ นะแอร์นะครับช่องแอร์ก็มาตรฐานนะผมชอบช่องแอร์ที่มันเป็นวงกลมนะครับ นะมันปรับได้360องศาเพราะเวลาเราขับเดินทางไกลๆเนี่ย ถ้าปรับไม่ได้ ไม่ใช่วงกลมเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยเย็นมือนะครับอาจจะถึงกับหนาวเลยก็ได้นะครับเพราะแอร์ช่องแอร์แบบนี้ผมชอบนะครับ คือการใช้งานมันตอบโจทย์ดีนะครับปรับได้หมุนได้เป็นรอบทิศทางเลยนะครับเราหลบเราหลีกได้ นะครับ ก็อยากปิดก็ได้ นะ ก็ถือว่าภายใน ตรงโซนฝั่งคนขับเนี่ยก็ประมาณนี้นะครับมีแอร์ auto แอร์ auto นี่ control เป็น dual zone ด้วยนะครับนะก็ ค่อนข้างให้มาดีพอสมควรนะครับเกียร์เป็น manual 6 speed นะครับคือต้องบอกว่าใครที่ใช้รถ ของ Navara อยู่นะจะเข้าใจว่าเกียร์ของเขาเนี่ยนะครับ เซ็ตมาดีดีกว่ารุ่นอื่นๆด้วยนะครับผมลองขับผมลอง test มาเนี่ยในการลากรอบนี่จะได้ยาวกว่าเขาเซ็ตเกียร์มาเพื่ออะไรเพื่อในการ เรื่องของการบรรทุก นะครับ เรื่องของการบรรทุกด้วย นะเวลาเราบรรทุกมันอะไรขึ้นเนี่ยก็สามารถที่จะลากรอบได้มันก็ช่วยในเรื่องของความประหยัดนะครับแล้วก็การบรรทุกเนี่ยดีที่สุดแล้วนะครับสำหรับนาวาร่าเพราะว่าซัสซีเขาใหญ่ นะฝนตกแรงมากนะครับนะเสียงก็พูดแข่งกับสายฝนนี่แหละก่อนอื่นให้ดูเลขไมล์ก่อน นะครับ ให้ดูเลขไมล์ก่อน 52,000นะกับราคา 495,000 ปี 18 ได้ double cab นะครับตัวท็อป นะออปชั่นนี่อย่างที่เห็นนะ ราคาประมาณเนี้ย ผมว่าได้เยอะกว่าทุกแบรนด์นะครับ แบรนด์อื่นๆไม่ได้หรอกนะ มาดูในส่วนของด้านหลังกัน มีอะไรที่ เราจะมีไหม นะพื้นที่ผมเซตไว้นั่งขับเองนะครับ ผมเซตไว้นั่งขับเองก็เหลือๆนะครับเหลือๆคือนั่งสบายนะครับนั่งสบายเลยแหละนะครับ นะจะไขว่ห้างก็ได้ ก็ถือว่า เพียงพอต่อการใช้งานนะครับไม่ว่าจะในเรื่องของ legroom headroom ต่างๆนะคนตัวขนาดเท่าผมนี่ก็ถือว่ามาตรฐานแล้วล่ะนะครับนะถือตัวใหญ่กว่าผมนี่ก็สามารถเข้านั่งได้สบายๆ นะครับสำหรับพื้นที่มีช่องแอร์ด้านหลังด้วยนะ เห็นไหม มีช่องแอร์ด้านหลังด้วย นะผมลืมบอกไปด้านหน้าเนี่ยนิสสันนี่เขาทำมาดีนะครับบ้านเรานะจะใช้รถประมาณว่าใส่เครื่องรางของขลังนะครับเยอะ ตรงด้านหน้าคอนโซลของรถตัวนิสสันเนี่ยนะครับเดี๋ยวให้ดูกล้องมันจะมี ช่องนะครับมีหลุมที่ทำไว้นะครับอันนั้นใส่สิ่งของวางสิ่งของหรือว่าวางพระเครื่องพระอะไรได้นะครับตอบโจทย์ได้ดีมากนะครับไม่ต้องไปห้อยไปแขวนให้รกรุงรังนะครับเราสามารถที่วางตรงนั้นได้เลย นะครับอันนี้ก็คือทำมาก็รองรับนะครับการใช้รถบ้านเรานะใช้รถแบบบ้านเรานี่แหละนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ นะถือว่าคุ้มค่านะครับกับราคา 495,000 บาทนะ ในตัวของนิสสันนาวาร่านะครับ มาสู่ในส่วนของด้านหลังนะ จะมีไฟ ground light ให้ด้วย นะครับเปิดประตูมานะมีไฟ ground light ให้ด้วยนะครับ ในส่วนของพื้นที่ใช้สอยต่างๆคงไม่ต้องลงรายละเอียดเยอะนะครับอันนี้ผมให้ดูความเดิมก่อน นาวาร่านะครับตัวคาลิเบอร์ นะครับแล้วแต่ใครจะเรียกคาลิบ้าคาลิเบอร์เอาเข้าใจตรงกัน นะเป็นแบรนด์เดียวเลยนะตอนนี้นะครับที่ทำช่วงล่างเป็นแหนบใต้เพลา นะครับไม่ว่าสูงว่าต่ำคือเป็นแหนบใต้เพลานะทุกวันนี้จะเห็นแหนบเหนือเพลา นะเพราะอะไรเพราะเขาเน้นในเรื่องของการบรรทุกและก็การเซ็ตช่วงล่างที่ดีที่ดีและก็เซ็ตง่ายนะครับ ขับ นะอารมณ์อาจจะแบบกระด้างหน่อยนะถ้าเราขับรถเปล่า แต่เมื่อไหร่ที่เรานั่งกัน 3-4 คนหรือว่าบรรทุก ผมว่านาวาร่านี่ดีที่สุดแล้วในเรื่องของช่วงล่างนิ่งมากนะครับเอาอยู่ นะมาดูในส่วนของด้านหลัง นะตัวนี้เป็นตัว EL นะครับ EL ได้ออปชั่นครบกล้องรอบคันไฟโปรเจคเตอร์นะ เนี่ยมีกล้องหลังให้ด้วยเห็นไหม นะครับมีกล้องหลังด้วย สำคัญมีกุญแจนะครับ ตัวนี้ไว้ล็อกฝาท้ายได้ มันมีประโยชน์นะครับนะ สมมุตินะครับ เราจอดไว้ในที่ที่เปี่ยวไฟท้ายเรา ไม่หายแน่นอนนะครับ เปิดฝาท้ายนี่ไม่ได้นะเนี่ยถ้าเปิดได้เขาขันน็อตนี่หายเลยแต่ถ้าปิดไว้ เราล็อกกุญแจไว้เปิดไม่ได้นะครับกุญแจก็อยู่มานี่แหละ นะครับเป็นกุญแจแบบ keyless นะครับ นะก็เอามาล็อก นะครับ เอามาล็อกก็เปิดไม่ได้แล้วไหม รักษาฝาท้ายได้ด้วยนะครับไม่ใช่ว่าเขาทำมาแล้วไม่มีประโยชน์นะครับมันมีประโยชน์อยู่ นะในส่วนของกันชน นะสวยงามนะไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับ ใช้งานได้ ตรงเนี้ยมีประโยชน์คือเราจะวางสิ่งของก็ได้ใช่ไหม จะวางอะไรก็ได้วางโทรศัพท์ก็ได้นะครับคือง่ายๆนะ วางแก้ววางอะไรได้หมดนะครับ dark tail ตรงนี้นอกจากมันจะช่วยในเรื่องของการ ให้เกิดอากาศหมุนวนในช่วงเนี้ย ด้านท้ายหรือว่ากลศาสตร์มันยังช่วยในเรื่องของความสะดวกสบายนะครับเราจับสิ่งของวางของได้หมดเลยอันนี้ง่ายๆนะครับ กุญแจ push start นะไฟเบรกดวงที่3อยู่ด้านบนนะครับ นะมีครีบฉลาม นะไฟเบรกเป็น LED นะครับ ไฟท้ายก็เป็นคือสไตล์ของกระบะนิสสันก็ลุยแล้วนะครับเป็นรถบรรทุกอยู่แล้ว นะเป็นรถที่เขาเน้นในเรื่องของบรรทุกนะด้านนี้มีร่องรอยการใช้งานบ้างนิดหน่อยนะครับรับประกันไม่ชนหนักนะแต่ร่องรอยมีนิดหน่อยอันนี้เข้ามาใหม่นะเดี๋ยวเขาเก็บเขาทำความสะอาดเก็บรายละเอียดให้นะไม่ต้องห่วงนะครับในเรื่องของ ความสวยความงามความเดิมนะครับการันตีความเดิมแล้วเดี๋ยวดูในส่วนของโครงสร้างด้านหน้านะ ตัวนี้ โครงสร้างด้านหน้า นะอยู่ด้านหลังนะครับอยู่ด้านข้างนะ อันนี้อยู่ด้านข้างนะครับ มี2ช่องนะครับ เลเบลนะครับฝาหน้านะครับมี1มี2นะครับ น็อต ฝาหน้า2ข้างเดิมๆนะครับไม่เคยขันไม่เคยไข นะอันนี้รถเข้ามาใหม่นะครับให้ดูเลยความเดิมนะครับไม่เคยขันไม่ไข นะ วันนี้ดูความเดิมไปก่อนนะครับอย่าดูความสะอาดเลยนะครับรถเข้ามาใหม่ฝนตกผมขับมานี่ก็เละแล้วนะครับเดี๋ยวผมล้างผมคลีนให้แต่ว่าเดิมๆเข้ามายังสวยขนาดนี้และก็ราคาถูกด้วยนะครับนะจุดขายจุดดี ดูไปก่อนนะครับเดิมๆเห็นไหม ไม่เคยขัดไม่เคยขายเลยนะครับ เนี่ย เดิมมากนะครับ เครื่อง 2.5 VGS Turbo โบไฟฟ้านะครับ163แรงม้าตัวนี้นะครับรหัส YD 25นะครับ ถือว่าเพียงพอนะครับต่อการใช้งาน ถือว่าเหลือๆแหละนะครับนะเป็นรถขนาด กลางๆนะครับ แรงม้าก็อยู่กลางๆนะครับถือว่าขับในความเร็วนี้เอาอยู่แน่นอนนะครับไม่ล้นแน่นอน control ได้ แล้วก็ในเรื่องของความประหยัดนะครับ นะคือประหยัดเงินซื้อนะประหยัดในเรื่องของ บรรทุกหนักใช้ประโยชน์ได้เป็นรถครอบครัวขนาดใหญ่ได้เลยนะรูปร่างหน้าตาได้ปีใหม่ไม่น้อยอย่างคันนี้นะครับใครสนใจนะครับโทรมาได้เลยเบอร์ด้านล่างนี้นะครับโทรมาได้เลยนะต่างจังหวัดจองมาได้นะครับจองมาเลยนะครับจัดไม่ผ่านหรือยังไงคืนมัดจำกันไปนะครับสนใจยังไงโทรมาที่เบอร์ด้านล่างนี้นะครับหรือใครที่จะเข้ามาดูรถนะครับ เข้ามาดูรถได้นะครับบริษัทเราตั้งอยู่ที่ ถนนเสรีไทยนะครับซอย 68 แยก 1นะครับทางเข้าหมู่บ้านพนาสนนะครับเข้ามาเลี้ยวซ้ายตามป้ายเพชรยนต์เลยนะครับอีกสาขาหนึ่งเราก็อยู่ติดถนนใหญ่นะครับ เลยปากทางซอย 95 มานิดนึงนะครับ นะ มินบุรีเสรีไทยนะครับตรงมาเลยหรือมาไม่ถูกยังไงก็โทรมาสอบถามเบอร์ด้านล่างนี้ได้เลย add ไลน์ได้นะครับคันนี้นะปี 18 ไมล์ 50,000 ราคา 495,000 บาทนะครับสภาพที่เห็นเข้ามาใหม่นะเดี๋ยวผม clean ผมทำความสะอาดมาอัปเดตกันอีกทีหนึ่งนะครับวันนี้เอา option ก็ครบเอาปีใหม่ๆเอาความเดิมมาโชว์นะวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ